แพนด้าสองตัวในมาเลเซียที่ไม่ได้กลับประเทศจีน เพราะว่าถูกกักในช่วงโควิด ขณะนี้ก็ได้เดินทางกลับบ้านเกิดแล้วค่ะ สวนสัตว์แห่งชาติมาเลเซียจัดงานอำลายี่ยี่และเฉิงยี่สองพี่น้องแพนด้ายักษ์ที่เกิดในมาเลเซีย ตอนนี้ถึงเวลาที่ทั้งสองตัวต้องกลับไปบ้านเกิด พ่อและแม่ ยี่ยี่และเฉิงยี่เป็นลูกของซิงซิงกับเหลียงเหลียง คู่แพนด้าอายุ สิบเจ็ด ปี ที่ได้รับการส่งมาเป็นทูตมิตรภาพของจีนเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ทั้งคู่มีลูกตัวแรกชื่อว่าหนวนหนวน หลังไปอยู่ที่สวนสัตว์มาเลเซียเพียงหนึ่งปี และเป็นแพนด้าตัวแรกที่ออกลูกตามธรรมชาตินอกประเทศจีน จากนั้นไม่นานก็ได้ถูกส่งกลับไป ยี่ยี่ลูกตัวที่สองเดิมจะต้องกลับจีนในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ แต่พอเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเลื่อนการเดินทางนานถึง สาม ปี ระหว่างนั้นก็เกิดลูกแพนด้าตัวที่สาม เฉิงยี่ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ทำให้สองพี่น้องแพนด้าได้กลับถิ่นต้นกำเนิดพร้อมพร้อมกันค่ะ การส่งลูกแพนด้ากลับจีนเป็นเป้าหมายของการอนุรักษ์แพนด้าที่ต้องการให้สามารถเข้าสังคมและผสมพันธุ์กับตัวอื่นๆได้ค่ะ